ฮักเจ้าแปรตาย ยัง คิดฮอดอยู่คือเก่า ขอบคุณครับ
เออ
ผมบอก
เออกล้อง
ตามผมมาที่นี่
เออเออเอาลองให้เพิ่นฟังตัวเพิ่นโอนมาลัยมาให้บุรพันธ์พุ่น เออ
ขอขมา วันทาไว้ เทียนกับถูกเป็นสายขอบนบานดอกบานทรง สาวเอ้ยนาง ให้ดำลงเด้ออยู่ยังสละแล้วบ่ว่าหยัง จุดประทัดดังปังปัง ละจุดประทัดดังปังปังคือเอิ้นสั่งว่าลาพี่
นี่ หมอลำเพลินของแท้
ขอยังบ่จบยังบ่จบขออยู่ดีมีใจ สละไปคนทาง แล้วเออเออเออี
ม ของแท้พี่น้องของแท้
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ออเดอร์ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับวันนี้
ว่าไงก่อนนะ บอกปุ๊บร้องปั๊บสกายสุดยอด สวัสดีค่ะน้องเปา FC อเมริกาลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่นไทยเพิ่นว่าจั่งซี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอฟังน้องก้อง
แก้ม ขอฟังเสียงน้องแก้ม
อ๋อ น้องแก้มในอั่งเปาเขาว่า
น้องแก้มอยู่ไสพู้น เข้าอันเบิดบ่ล่ะ
อ่ะ หันกล่อง
เอ้
สู้เสียงเนี่ยนะ
ขอฟังเสียงน้องแก้ม
น้องแก้มน้องแก้ม
สวัสดีค่ะ
แก้มนั่งหัน เออ เอา ว่าไป เร็วๆสักท่อนหนึ่ง
หูว่าค่ะก็เป็นหวัด
เออ
บอกไว้ก่อน ละอายผู้ฟังลำเอ่ย ละคันว่าน้องมักอาย สิผิดพายบ้างหรือบ่พี่ชายเอ่ย ละยังเป็นโสดอยู่บ่นอ หรือมี เมียเฟียอยู่บ้านแล้วบ่ อาย แม่นไม้มาแล้วบ่ อาย แม่นไม้มา นานวล โอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนานั่นละนา
เลิศ น้องแก้มนะครับอยู่ไสก่อชัยภูมิ
ค่ะ
มาหลายรอบแล้วเดะรอบนี้มาเอาของจริงมาเดินสาย นะครับผม ร้อนมื้ออากาศร้อนพี่น้องแอร์ก็ทำงานอยู่แต่ว่ามันสู้พลังแสงอาทิตย์บ่ได้ <laughs>
อะไรก็เอาบ่อยู่นะครับ
อิหยังเกาะ
อะไรก็เอาไม่อยู่
เอาบ่อยู่อ่ะ
แดดร้อน
เอาอยู่กับสองหนุ่มบัดนี้
ฮากลง2-3 มื้อที่ผ่านมา
เออ
ร้อนจนแบบ ฮากแตกฮากแตน
โอ้คนเบิ่ง 500แล้วตัวนี้ปื๊ดคนบ่เบิ่งช่องนี้โดนแล้วเดะเพราะบ่ค่อยได้ไลฟ์
สวัสดีครับ
พี่บ่ค่อยไลฟ์สด อืม เพราะหลังเวทีมีแต่เพลงลิขสิทธิ์พี่บ่ค่อยไลฟ์ อีหล่าน้ำอยู่หั้นลูก ถือมาหลายหลายขวดโลดนี่อยู่ถังอยู่ข้าง
พ่อว่าเสียงน้องยังไม่มาเต็มร้อย
ย่างลงไปหั้นเลี้ยวขวาไป
พ่อไม่สบายครับผมวันนี้หายแน่นอนครับ
อืม
เจอทุกคน แจ๋วแจ๋วลูกโอ้ยถึงไหนเดี๋ยว ไล่หอยไซเดี๋ยวไว้ที่นี่
อืม
ออกกล้องบ่อยๆแต่ได้ ออกฉากหนังกับเขาว่าซั่น
จะได้ออกฉากหนัง
ของแท้ว่าซั่น ของแท้
แชมป์ไมค์ทองคำ
เสียงใสแจ๋วลูกก้องขอบคุณหลายๆครับอ่านไปวะ
กายเคยไปประกวดอยู่ไสบ่
บ่ครับ
มีแต่ไปงานซื่อธรรมดาแม่นบ่
แม่นครับบ่เคยประกวดร้องเพลงเลย
เป็นคนเว้าเสียงค่อยเดะแล้วก็เสียงเหมือนแหบแต่เวลาร้องมาออกปู๊เสียงจักมาแต่ไส เสียงพุ่งดีคือหยังนี่
แหบเสียงหาว
แม่นอาศัยสกาย กายกับก้องสองกอพี่น้อง สองกออยู่นำกัน
โอ้ 4 โมงแล้วเกียร์หมูแล้ว
ฮะ
4 โมงเกียร์หมูกันนะ
แม่เอ้ยพ่อก้องว่าฮอด4 โมงแล้วเกียร์หมู ฮอดเวลาเกียร์หมูแล้ว เออ อันนี้ตอนนี้พ่อกับแม่เลาเป็นห่วงหมูอยู่พี่น้องคอกหมูเพิ่นกำลังออกลูกมาใหม่เมื่อวานตายตัวหนึ่ง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องสกายน้องก้อง
โทรมาหาอ้ายเมื่อวานนี่อั่นกำลังไปเกลี่ยหมู
สวัสดีครับ
ก็เลยว่าพ่อโจทักมาว่าในกลุ่มว่าอั่น เพิ่นมีถ่ายโปสเตอร์ว่าผมต้องไปบ่เพิ่นว่า มาแล้วเนาะซั้นดอกกำลังไปเกลี่ยหมู
อ่า
แล้วก็สิว่าสิไปโผล่กันวันที่
สวัสดีพี่น้องครับ
30ไปพ้อกัน
เออก็ให้พ่อเลากลับไปก่อนก็ได้บ่ต้องให้เลามานำดอก4 มื้อหนึ่งลำบากเพิ่น ไหนจะมาถ้ามากรุงเทพไหนจะลำบากที่พักนะ
แม่น
ที่พักถ้าสมมุติว่าเรามาหลายคนอ่ะมันก็จะพักห้องเดียวไม่ได้นะกรุงเทพน่ะ เขาจะโรงแรมน่ะเขาจะให้พักแค่ห้องละสองคนเดะ แม่นบ่
แม่น
แม่น บัดนี้มันก็สิค่าใช้จ่ายก็สิหลายขึ้น แล้วบัดนี้น้ำมันอีก
แม่นค่าน้ำมัน
แม่นค่ากินอีก
ค่าครองชีพโอ้
แม่น
สูง
ถ้าไปผู้เดียวเราก็บ่ต้องห่วงแม่นบ่ล่ะเราก็อยู่ผู้เดียวเราก็ใช้ชีวิตผู้เดียวสบายสบาย
แม่น
แต่ว่าพวกเวลาพี่ไปจั่งซี้พี่ก็หาบ้านพี่น้องอยู่ ซั้นเพราะว่าในกรุงเทพมันบ่มีวัดบ่มีโรงเรียนเนาะ
อืม มันยาก
คันซุนำบ้านนำต่างจังหวัดเราก็สินำวัดนำโรงเรียนเสียบไฟเสียบหยังอยู่นั่นแหล้วในรถ
บัว
กล้องจักรวาลสกายเฮ้โอ้ขอบคุณครับ
กองกายพระเอก สองพระเอกเสียงดี
ครับ
ตอนนี้รออั่น ชุดมาจากครูปออยู่
ตอนนี้คนเบิ่งใกล้ฮอด600แล้ว
อ๋อ
แต่งหน้าเลย
อยากฟัง
เป็น600แล้ว
อยากฟังเสียงน้องเดียนำเด้ครับ
น้องเดียอยู่ไส
งามคักเห็นออดิชั่นมื้อแรกออร่ามาเต็มเลยครับ
ตรงหน้า
นี่คนนี้ใช่ไหมน้องเดีย
เขาว่า กล้องมาแล้วดีใจเลย
เดี๋ยวไปทีละคนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปหาน้องเดีย
แก้วไอ้กล้อง กล้องมาแล้วดีใจจังเลยสัตว์แก้วบ้านเราขอบคุณครับผมซอยเสียซอย แซ่ซอยเป็นกำลังใจนำเด้อครับผมนะ ครั้งแรกครั้งแรกครับ
เราเน้นแต่งหล่อเราอย่าเราบ่ถ้าไปคิดอิหยังหลายแต่งหน้าแต่งหน้าหลายมันก็หวาน เราเน้นแต่งหล่อ พู้นเขาแต่งบักโดนพู้นเบิ่งหันหน้ามาหวานจ๊วยพู้น
พี่
แม่นแม่นแม่นผู้เดียวนี่ล่ะ เรียบร้อยแล้ว คุณแม่นี่ล่ะ รับทราบแล้ว
ขอบคุณครับ
แต่ตอนนี้คืออยากนอนแรงพี่น้อง
ครับ
เขาสิเอาอั่นหมอนมานอนท่าซะเนาะอาศัยแอ้มแปนอนแอร์อยู่นี่
ผม
ฮะ
ผมนี่ก็ว่าจะไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้พวกพี่เพิ่นเฮ็ดให้จักคราว
อยู่จั่งใดน้อพี่น้องฮ้อนบ่ บ่มีฮอดบ่
จะไปวอลลุ่มอีกเทื่อหนึ่งถ้ามีเวลา
<coughs> แม่นบ่
ยังมีพี่อยู่เลย
ว่าจะไปเฮ็ดอยู่รังม.
เป็นกำลังใจน้องๆ
กรุงเทพ
คนนะขอบคุณครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องฟิล์มหลานพ่อ เอก ออดี้มาไหมลูก
มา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 
น้องฟิล์มมาครับ
มาครับมา
ก้องกายปังปังลำเพลินโชว์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ชอบตั้งแต่น้องอยู่ไมค์ทองคำแล้วน้องก้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
พี่ก้องหน้าคล้ายๆกับพี่ต้นน้ำเลย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ต้นน้ำเนี่ย อายุเท่าไหร่
ก็สิต้นน้ำเรานั่นล่ะ
ต้นน้ำนี่อายุเท่าไหร่
ต้นน้ำจักปีวะ18 19นี่แหละ
อ๋อเออข่อย
อืม
เฒ่า <chuckles>
โอเคครับพี่น้องครับ <coughs> ทางพู้นก็แต่งหน้าอยู่
สวัสดีคนดู519ท่านนะครับ คนกองหาสู้ๆครับ น้องน้ำ